พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย มาเบิ่งซอยข่อยพี่น้องเอ๋ย แล้วเบิ่งเนี่ย ข่อยบ่คิดบ่ฝันว่าสิได้มาพ้อเพิ่นอย่างงามเลย คุณอิโนกิ กำลังอ่อนๆงามๆเลยจ้า ช่วงนี้ก็สิมีไอ้เห็ดหูหนูกับอิโนกินี่เด้อจ้า บ้านข่อยก็ได้ ไอ้แถวอื่นข่อยก็บ่รู้หรอก แต่ว่าข่อยก็เพิ่งสิเก็บเห็ดเป็นหว่างปลายๆปีกายนี่เนาะจ้า โอ้ย ดอกอย่างอ่อนอย่างงามเลย เดี๋ยวข่อยสิค่อยๆเก็บเพิ่น เดี๋ยวเอานั่น เพิ่นตกลงไป เพิ่นบ่อยากเมือบ้านนำ ข่อยก็เอาเพิ่นคือเก่านั่นล่ะ แต่อันนี้มันน้อยแท้เนี่ย ไปเบิ่ง แต่น้อยๆจั่งซี้ อ่อนๆจั่งซี้ล่ะเด้แซ่บเด้นี่ อยู่ข้างหนทางเด้นี่ เสียงรถแล่นมาอีกแล้ว ข่อยบ่อายผู้ใดดอก ไผสิว่าจั่งใดก็ซ่าง เพราะว่าข้อยเป็นคนรักเห็ด น้อยๆจั่งซี้แหล้ว อ่อนๆ กำลังพอกินดีเด้อจ้า กำลังแซ่บเลยนี่ ส่ำนี้ล่ะ กำลังพอกิน เดี๋ยวข่อยสิค่อยๆเก็บเอาเพิ่นเด้อจ้า อุ้ยตาย ติดปากอีกแล้วคำนี้ เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้เพิ่นงามๆเนี่ย เดี๋ยวข่อยสิขอเก็บสองมือก่อนจ้าพี่น้อง ข่อยจับกล้องบ่ได้ตอนนี้ พ้อของมักอีกแล้วจ้า ของแซ่บข่อย มักหลายนี่ เห็ดอิโนกิจ้า งามขนาดเลย เพิ่นสิเป็นกอเด้นี่ เบิ่งเด้อ ข่อยสิค่อยๆเก็บเพิ่นออกมาเป็นกอ สิได้บ่นี่ โอ้ย ได้อยู่จ้ะ ได้อยู่ ได้อยู่ นี่เด้นี่ นี่จ้ะ งามคือหยังนี่ อันนั้นเพิ่นไอ้นั่นแล้ว เพิ่นเบิดอายุแล้ว บ่เอาเพิ่นนะจ้ะ อันนี้เพิ่นก็น้อยอยู่นี่ เพิ่นกำลังสิขึ้นมาอีก กำลังจ่อๆอยู่จ้ะ ก็ปล่อยเพิ่นไว้หั่นล่ะ พ้ออีกแล้วจ้า อิโนกิกลุ่มหนึ่งนี่ อยู่ต้นนี่ น้อยๆก็กำลังขึ้นมา ก็กำลังมีจ้ะ นี่กำลังงาม กำลังพอดีเลย กำลังอ่อนๆเลยเนี่ย หมู่นี่ กลุ่มนี่ โอ้ย จั่งใดสิเอาเพิ่นได้งามๆนี่ โอ้ ผสมเล็กผสมน้อยตื่มกันไปจ้า นี่ล่ะจ้า อิโนกิ พ้ออีกแล้วจ้า อิโนกิอย่างสวยอย่างงามเลยบาดทีเนี่ย ข่อยสิเอาเพิ่นแบบงามๆได้อยู่บ่นี้ สะเบิ่งดู ค่อย สิค่อยๆเอา เฮ็ดได้บ่น้อ มือเดียวเนี่ยเนาะ มือหนึ่งข่อยก็จับกล้อง จับโทรศัพท์ ขอแกะกาบไม้ออกเพิ่นก่อนเด้อจ้ะ ต้นไอวี่ นี่เพิ่นสิเกิดอยู่โคนต้นไม้จ้ะ โอ้ย ขอโทษหลายๆ เด้อ ทำลาย ทำลาย สิงัดเจ้าออกเป็นกอได้อยู่บ่เนี่ย สงสัยต้องเอามีดปาด สิได้เอามีดปาดขาเพิ่นแป๊บหนึ่งจ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวสิลองเบิ่งเด้อบาดทีนี้ บ่รู้ว่าข้อยสิเฮ็ดได้บ่ มือเดียวมือซ้ายซ้ำ ข้อยบ่ได้ถนัดซ้ายเนาะ เอามีดไปปาดเพิ่นมา เพิ่น โอ๊ย ตาย ตรงนี้ แป๊บหนึ่งเด้อจ้ะ สิเบิ่งแมงอันนี้ แมงขี้ไก่กือ ไก่กือที่บ้านเฮาเอิ้น กิ้งกือ โทษที โทษที เป็นภูมิแพ้นำ แล้วก็อากาศเย็นนำจ้ะ นี่เด้อจ้ะ งามอย่างงามเลยเด้อ เบิ่งแหน่พี่น้อง คันได้เพิ่นสิเกิดเป็นกอๆ นี่แหละ เอ้า ว่ามันปาดขาดแล้วยังบ่ขาดอยู่ติ นี่จ้ะ อุ้ย อันนี้รู้สึกว่า อันที่เพิ่นว่าอันขาวๆ นะ บางคนเพิ่นสิว่ารา แต่ว่าตามที่ข้อยศึกษามานี่เพิ่นว่าเป็นเชื้อเพิ่น เป็นเชื้อของเพิ่น เป็นสปอร์ของเพิ่นเด้อจ้ะ นี่เพิ่นแก่แล้วเพิ่นเริ่มออกเชื้อออกสปอร์เพิ่นเพื่อขยายพันธุ์อีกแล้วจ้ะ นี่จ้ะ ก็เอาเพิ่นได้แค่นี้ล่ะ อันที่เหลือนั่นก็ปล่อยเพิ่นไว้นี่ล่ะ ได้หลายแล้ว อันนี้ก็ปล่อยเพิ่นไว้ ให้เพิ่นได้อยู่แพร่พันธุ์ขยายพันธุ์ต่อไป บ่รู้ว่าข้อยสิซ่อยเพิ่นได้บ่เด้อนี่ ปิดไว้จั่งซี้ บ่รู้ว่าเพิ่นจั่งใดเนาะ ก็คิดว่าซ่อยเพิ่นนั่นล่ะ จั่งว่าสิซ่อยให้เพิ่นอยู่หรือเพิ่นบ่อยู่ อันนี้ <laughs> ข้อยก็บ่รู้เนาะ ก็เฮ็ดไปซาดนั่นล่ะ ตามประสายายแอ๋วนี่ล่ะจ้ะ